Badminton Indonesia Masters 2026 กำลังจะเข้าสู่รอบ 8 คนสุดท้ายแล้ว ทีมไทยยังคึกคัก เพราะยังสามารถเข้ารอบนี้ได้ถึง 2 ประเภท แบดมินตัน Indonesia Masters นะครับเป็นแบดมินตัน World Tour ระดับซูเปอร์ 500 ก็ถือว่าเป็น rank ที่ 3 รองจากซูเปอร์ 1750 แล้วก็รายการนี้ โดยประเทศอินโดนีเซียเองนะครับก็ถือว่าเป็นชาติที่ให้ความสำคัญกับแบดมินตันมากๆนะครับ เพราะอย่างใน World Tour เขาก็จัดอยู่ 2 ระดับคือ World Tour ระดับซูเปอร์ 500 ที่กำลังแข่งอยู่ในรายการอินโดนีเซียระดับมาสเตอร์ อีกรายการหนึ่งที่เขายังจัดก็คือเป็น World Tour ระดับซูเปอร์ 1000 ก็คืออินโดนีเซียโอเพนนะครับ แล้วด้วยความที่อินโดนีเซียก็ประสบความสำเร็จในกีฬาประเภทนี้มาอย่างยาวนานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งประเภทหญิงเดี่ยวในสมัยก่อนที่ได้เหรียญโอลิมปิกเกมจากซูซี่สุทันตินะครับ หรือจะเป็นทาฟิกฮิดายันนะครับที่เจ้าของแบ็คแฮนด์จนได้แชมป์โอลิมปิกเกมนะครับหรือว่าจะเป็นประเภทชายคู่ที่อินโดนีเซียมักจะขึ้นโพเดียมอยู่เสมอนะครับ ดังนั้นการแข่งขันที่อินโดนีเซียก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกเพราะว่ากองเชียร์เขาเหนียวแน่นจริง ๆ อย่างในปีที่ผ่านมานะครับไทยก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในรายการนี้ เพราะว่าเราได้ 2 แชมป์จากประเภทหญิงเดี่ยว คือน้องเมย์รัชนกอินทนนท์กับน้องวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์ก็ถือว่าเป็น 2 ใน 5 แชมป์ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆ ในปีที่ผ่านมา ในปีนี้นะครับถึงแม้ว่าน้องวิวจะไม่ได้มาป้องกันแชมป์นะครับแต่ก็ยังมีนักกีฬาหลายคนของไทยที่ลงแข่งแล้วก็ยังได้เข้ารอบลึกนะครับ มาดูผลงานนักกีฬาไทยในรอบ 16 คนสุดท้ายก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ในรอบนี้มีนักกีฬาไทยเข้ารอบ 4 ประเภทนะครับ ประเภทแรกเป็นประเภทหญิงคู่ เป็นคู่ดาวรุ่งของไทยนะครับ เพียงอายุ 18 ปีมาจากเยาวชนโลกนะครับ รอบนี้เจอกับงานหนักอย่างคู่เก๋าของอินโดนีเซียอาจจะเป็นจับคู่กันใหม่นะครับ แต่ก็เก๋าทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นพาติวีหรือว่ารามาวติจอมเก๋าที่เล่นเหนียวแน่นมากๆครับ ส่วนน้องของเรานะครับก็เป็นมือวางอันดับที่ 59 ของโลกนะครับ แต่ก็สู้ได้อย่างยอดเยี่ยม เกมแรกนะครับเขาชนะไปก่อน 21-17 แต่ว่าก็มีจังหวะที่เราขึ้นนำนะครับ แต่ว่าไม่สามารถคุมในปลายเกมได้นะครับ ก็เป็นเขาชนะไปก่อน ส่วนเกมที่ 2 ก็สูสีกันมานะครับ แต่ว่าปลายเกมเขาก็ฉีกไปอีกครั้งนะครับ แล้วก็แพ้ไป 2-0 เกม แต่ว่าไม่มีอะไรเสียหาย การที่เราเป็นมือวางที่รองกว่านะครับ แล้วก็แข่งได้บ้านเขาแล้วทำได้ถึงขนาดนี้ ก็ถือว่าโอเคมากๆครับ ถือว่าสู้ได้อย่างยอดเยี่ยม ก็พอเห็นโอกาสว่าในประเภทหญิงคู่น้องสองคนนะครับ ก็น่าจะมีโอกาสขึ้นมา ที่จะเล่นในระดับ World Tour ได้นะครับ ก็น้องแพทกับจักรจังก็เชียร์กันต่อในรายการ Thailand Master นะครับ ประเภทที่ 2 ที่ไทยเข้าทะลุมารอบ 16 คนสุดท้ายหรือว่า 16 คู่สุดท้ายนะครับ เป็นประเภทคู่ผสมนะครับ โอโม่กับปอป้อนะครับ คู่มือวางอันดับที่ 33 ของโลกนะครับ รอบนี้เจองานหนักมากๆ คู่แชมป์โลก 2025 นะครับ เฉินตั้งจีกับโตอีเว่ยคู่นี้ปัจจุบันอยู่มือวางอันดับที่ 4 ของโลกนะครับ ก่อนหน้านี้เราเคยเจอกันมาก่อนนะครับ แต่ก็สู้ได้สูสี แต่รอบนี้ก็ต้องยอมรับว่าคู่มาเลมาดีกว่าแล้วก็นิ่งกว่านะครับ ชนะเราไปก่อน 21-12 นะครับ เกมที่ 2 เราก็พยายามไล่แล้วมามีจังหวะขึ้นนำด้วยนะครับ แต่ว่าไม่สามารถปิดเกมนะครับ เขาสามารถคุมเกมได้ในปลายเกมได้ดีกว่านะครับ ก็เป็นฝ่ายชนะเรา 21-18 นะครับสลับโอโมกับปอปอก็จอดอยู่รอบ 16 คนสุดท้ายนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ถึงเข้ามา 16 คนในรอบ World Tour Super 500 ก็น่าจะได้คะแนนบวกขึ้นไปนะครับ ก็จบรายการนี้ก็คาดว่าน่าจะได้เล่น World Tour ระดับซูเปอร์ 1000 หรือว่าระดับ 750 ทุกรายการในต่อไป เพราะว่าอันดับโลกก็น่าจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไปต่อที่ประเภทชายเดี่ยวนะครับ หนึ่งเดียวของเราที่เข้ามาเล่น main draw ได้คือน้องอิคคิว พานิชพลธีรรัตน์สกุลนะครับ ซึ่งเป็นฝาแฝดกับโอโมโอโมจะเล่นประเภทชายคู่แล้วก็คู่ผสมส่วนอิคคิวจะเอาดีในประเภทชายเดี่ยวครับ โดยน้องอิคคิวนะครับในรอบแรกเจอนัก Badminton ไทเปนะครับซึ่งเป็นมือวางอันดับที่ 19 ของโลกนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของรองแชมป์ออลอิงแลนด์เมื่อปี 2025 นะครับน้อง อิคคิว ก็สามารถเอาชนะได้ 2-0 เกมนะครับในเกมแรกก็ถือว่าในแมตช์แรกก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆแล้วนะครับ ส่วนในแมตช์นี้ในรอบ 16 คนนะครับน้อง อิคคิว เจอกับลีซีเจียนะครับคนที่ได้เหรียญทองแดงโอลิมปิกเกม 2024 นะครับแล้วก็เคยได้แชมป์ออลอิงแลนด์ด้วย ถึงแม้ว่าตอนนี้ลีซิเจียนะครับจะเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บนะครับอันดับโลกหล่นไปที่ 103 นะครับแต่ก็ขึ้นชื่อว่าลีซิเจียก็ถือว่ายังเป็นที่น่าเกรงขามแล้วก็พละกำลังก็ดีเกมรุกก็สุดยอดครับ เกมแรกนะครับเขาชนะน้อง อิคคิว ไปก่อนนะครับ 21-15 นะครับเกมที่ 2 น้อง อิคคิว ก็พยายามเร่ง speed แล้วก็ control เกมได้ดีขึ้นนะครับสามารถเอาชนะได้ 21-17 นะครับส่วนเกมที่ 3 นะครับเป็นน้อง อิคคิว ทำได้ดีกว่ามากๆนะครับ control เกมได้เกือบทั้งเกมเลยนะครับก็ชนะไป 21-8 นะครับก็ทำให้น้อง อิคคิว นะครับชนะลิซเจีย 2-1 เกม แล้วก็เข้ารอบ 8 คนสุดท้ายได้สำเร็จครับการเข้ารอบ 8 คนใน World Tour ระดับซูเปอร์ 500 ได้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุดที่น้อง อิคคิว ทำได้นะครับตอนนี้ แต่ก็เห็นนิมิตหมายหลาย ๆ อย่างนะครับว่าน้อง อิคคิว ก็สามารถปราบทั้งโจทินเฉินได้นะครับปราบทั้งลิเจหาวก็เคยชนะมาแล้วนะครับ รอบนี้มาปราบลิซิเจียอีกก็ถือว่าน้อง อิคคิว ฟอร์มกำลังดีมากๆครับก็น่าจะเป็นกำลังหลักของทีมไทยในต่อไปในปีนี้ครับ ไปต่อที่ประเภทที่ 4 ที่ไทยผ่านเข้ามาเล่นได้นะครับ ก็คือเป็นประเภทหญิงเดี่ยวนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่ายังไม่ได้รายงานผลน้องพิงค์ในรอบ 32 คนนะครับ น้องพิงค์ในรอบ 32 คนเจอกับ หวังลิงชิงครับจากมาเลเซียคนนี้ถ้าใครคุ้นเคยก็จะเจอว่าเขาเคยเล่นซีเกมในรอบ semi-final นะครับที่เกมแรกแพ้น้องเมย์ค่อนข้างจะขาดส่วนเกมที่ 2 น้องเมย์นำเยอะมากๆนะครับแต่เขาก็ปาดชนะมาได้นะครับในเกมที่ 2 และเกมที่ 3 ในวันนั้นเขาก็อาจจะ control เกมไม่ได้ก็ทำให้น้องเมย์แพ้ไป โดยส่วนตัวนะครับมองว่าเขาเป็นนักแบดที่ใจสู้วิ่งสู้ฟัดมากๆครับอันนี้ก็ต้องให้เครดิตเขาถึงแม้ว่า handwork อาจจะยังไม่เป็นขนาดตัวท็อปอะไรขนาดนั้นครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเขาวิ่งสู้ฟัดจริงๆ รอบนี้ที่เจอกับน้องพิงค์นะครับในเกมแรกน้องพิงค์นำมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ขึ้น game point นะครับ20-18นะครับแต่ก็โดนเขากด 4 แต้มรวดนะครับชนะน้องพิงค์ไป 22-20 นะครับส่วนเกมที่ 2 น้องพิงค์ก็นิ่งมากขึ้นนะครับสามารถคุมเกมคุมหน้าไม้ได้ดีเยี่ยมครับ ตีได้แม่นมากขึ้นนะครับก็ชนะเขากลับมาที่ 21-13 นะครับส่วนเกมที่ 3 ก็ต้องบอกว่าน้องพิงค์ ถือว่าคุมเกมได้ดี แล้วก็มีสมาธิในการเล่นดีมากๆครับสำหรับแมตช์เมื่อวานนี้นะครับก็ สามารถเอาชนะได้ 21-12 ก็ทำให้น้องพิงค์ชนะเขาได้นะครับ2-1 เกมก็ได้เข้ารอบต่อไป ก็กลายเป็นว่าเคยเจอกันมา 3 ครั้งน้องพิงค์ก็ชนะเขา 2 ครั้งแล้วนะครับ ในด่าน 16 คนสุดท้ายนะครับน้องพิงค์เจองานหนัก โทโมกะมิยาสกิมือวางอันดับที่ 9 ของโลกนะครับคนที่กำลังฟอร์มดีมากๆของญี่ปุ่นนะครับก่อนหน้าน้องพิงค์แพ้มา 4 ครั้งรวดนะครับไม่เคยชนะเลยแต่ไม่ใช่สำหรับวันนี้ เพราะน้องพิงค์วันนี้มาดีมากๆครับคุมเกมได้ดีนะครับเกมแรกชนะไปก่อนครับ 21-10 นะครับเกมที่ 2 จริงๆ แต้มควรที่จะขาดมากกว่านี้ครับแต่ว่ามิยาสกิเขาก็จะมีออกอาการออกสีหน้าออกท่าทางบางทีถ้านัก badminton ที่เราคุมเกมไม่ได้คุมอารมณ์ไม่อยู่ ก็อาจจะตามเกมเขานะครับก็มีช่วงหนึ่งที่น้องพิงค์หลุดนะครับที่แต้มเขาไล่มาสูสีอาจจะแบบ จากตาม 7-8 แต้มก็เหลือ 3-4 แต้มนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดน้องพิงค์ก็กลับมา control เกมได้ดีกว่านะครับชนะได้ 21-13 ก็ทำให้น้องพิงค์ชนะมิยาสกิได้ครั้งแรกนะครับแล้วก็สามารถ เข้ารอบ 8 คนสุดท้าย World Tour ระดับซูเปอร์ 500 ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุดที่น้องพิงค์เคยทำได้นะครับ หญิงเดี่ยวอีกคู่หนึ่งของไทยคือเจอกันเองนะครับน้องเมย์รัชนกอินทนนท์มือวางอันดับที่ 6 ของโลกนะครับเจอน้องเมย์สุภนิดาเกตทองมือวางอันดับที่ 16 ของโลกนะครับรอบนี้น้องเมย์ซ้ายทำได้ดีกว่านะครับชนะไปก่อน 21-18 นะครับเกมที่ 2 ก็เล่นมาอย่างสูสีแต่ว่ามีน้องเมย์ฉีกแต้มไปนะครับแล้วก็มีจังหวะที่น้องเมย์นะครับว่าแบ็คแฮนด์ไปโดน ดวงตาของน้องเมย์ซ้ายนะครับก็อาจจะมีอาการบาดเจ็บนะครับก็ทำให้น้องเมย์ซ้าย retire นะครับก็น่าเสียดายนะครับวันนี้น้องเมย์ซ้ายมาดีมากๆนะครับแต่ ก็ยังดีที่ยังมีแพ้ให้กับสาวไทยกันเองนะครับก็ยังมีคนได้ไปต่อ ก็ต้องขอให้น้องเมย์ซ้ายนะครับหายเร็วๆให้กลับมาทัน Thailand Master ที่จะแข่งอาทิตย์หน้านะครับส่วนน้องเมย์รัชนกก็ได้ไปต่อเพื่อป้องกันแชมป์ครับในรอบ quarter final หรือว่ารอบ 8 คนสุดท้ายครับเริ่มแข่งตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งของวันที่ 23 เป็นต้นไปนะครับในประเภทชายเดี่ยวน้อง EQ นะครับรอบที่ผ่านมาเจอเหรียญทองแดงโอลิมปิกเกม 2024 รอบนี้เจอที่ 4 โอลิมปิกเกมนะครับลักยาเซน ซึ่งก่อนหน้าเขาชนะเราได้มา 1 ครั้งนะครับ แต่ว่าเป็นการเล่น 3 เกม ดังนั้น น้อง อิคคิว ในเวอร์ชันที่มั่นใจแบบนี้ก็น่าจะมีโอกาสที่จะชนะได้นะครับ แต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับสำหรับลักยาเซนก็ถือว่ายังเล่นได้ดีเสมอครับ ส่วนน้องเมย์รัชนกนะครับรอบนี้เจอกับโอกุฮาระนะครับคู่ปรับนะครับถึงแม้ว่า head to head เราจะเป็นรองเขาชนะเราได้ 12 ครั้งนะครับแต่ว่า 2 ครั้งหลังในปี 2025 เป็นน้องเมย์ชนะได้ทั้ง 2 ครั้งนะครับแล้วก็ความมั่นใจในตัวนี้คิดว่าน้องเมย์มีภาษีนะครับแต่ว่าขึ้นชื่อว่าญี่ปุ่นก็ประมาทไม่ได้จริงๆครับก็ต้องให้กำลังใจน้องเมย์นะครับส่วนน้องพิงค์นะครับเจอเหงียนทูลินจากเวียดนามนะครับเราเคยแพ้มาแต่ว่าแพ้2-1 เกมนะครับน้องพิงได้เป็นคู่เปิดสนามนะครับดูได้ที่ทาง True Sport 7 แล้วก็เป็นแค่คนเดียวที่ได้ออกทีวีคอร์ดของไทยครับส่วนนักกีฬาไทยคนอื่นนะครับกด Follow กดไลค์กดคอมเมนต์ผมไว้นะครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้ฟังทุกคู่ขอบคุณนะครับ